จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อลาวพัฒนาเข้าคักเนาะ
ครับ
เข้าเทิง 9 เข้าเทิง 5 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเน้น 94 ตรงๆ เลย มึงดู รูดนี่เข้าบนล่างเลย 94 56 นะคะ รูดเข้าบนล่าง เอาดีใจนำเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ มีโชคมีหมานกัน เข้า ถ้าไผรูดนี่คือเข้าบนล่างเลย เออ คักอยู่ คักอยู่ ตัวเน้นพ่อก็ 94 ตรงๆ เลย อยู่ในชุดเต็มก็เข้า 94 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อพรหม วิ่งรูดตัวใดพ่อ
7 กับ 1
วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 นะคะ จับคู่
661 โอ้ 16 17
16 17
18 19
18 19
26 27
26 27
28 29
28 29
36 37
36 37
38 39
38 39 เลขวิน
71 452
71 452 เอาท่านผู้ชม ระวังเลขวิน ตัวเน้นตัวใดเนาะพ่อ
16 17
16 17
18 19
18 19
26 27
26 27 เอา <coughs> เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ ลาวพัฒนาหลังจากที่ออกไปแล้ว 94 ตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง เที่ยวนี้ตัวรูดตัววิ่ง 7 กับ 1 สิมาบน สิมาทั้งสองตัวคือเที่ยววันจันทร์บ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของวันพุธ พ่อให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 นะคะ ตัวเลขจับคู่มี 16 17 18 19 26 27 28 29 36 37 38 39 ตัวที่พ่อเน้นให้ 16 17 18 19 แล้วก็ 26 27 นะคะ เอาท่านผู้ชมมักชอบกะจัด ขัดกะผ่าน บ่เป็นหยัง หรือสิจดไว้มึงก่อนก็ได้ ผู้ลางคนเข้ามาปุ๊บ พ้อปุ๊บ จัดปั๊บ ถูกไปเลยนะคะ 94 งวดเมื่อกี้นี้ ส่วนงวดนี้ 16 17 18 19 26 27 อันนี้คือตัวพ่อเน้นให้ ท่านผู้ชมมักนำบ่นะคะ ถ้ามักกะจัดไปเลย ถ้าบ่มักกะเอาไปเปรียบเทียบเลขในใจก็ได้ ไปเปรียบเทียบตัวเลขแนวทางวิ่งรูดนี่บ่ค่อยพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่นี่เห็นบ่ พ่อจับคู่คือจั่งซี้ก็เข้าตรงๆ เข้าตรงๆ เอาพิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาดูว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นแนวใด สิโอเคบ่ สิมักนำบ่ สิจูบสิเจ้านำบ่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อก็มีประมาณนี้ ตัวเน้น อย่าลืมตัวเน้น คือจั่งมื้อวานนี่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ว่าตัวเน้น คันแม่นมันออกตัวเน้นให้มันได้จบเจือ ถ้าแม่นตัวรองก็รองลงมา คือจั่งมื้อคืนนี่ออกตัวเน้นก็ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้หลายเติบอยู่เด้ เพราะว่าตัวแรกเลย แล้วก็พ่อก็ย้ำอยู่เสมอว่าเลขวันจันทร์ 9 กับ 5 นี่จั่งใดก็ต้องมา วันพุธ 7 กับ 1 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันพุธ 7 กับ 1 ระวังให้ดี วันพุธ 7 กับ 1 เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอเลย พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ท้ายคลิปบ่ ลาวพัฒนาเฮาเข้าดี
บ่โลด
พ่อว่าเว้าโลด เอาท่านผู้ชม พ่อบ่เว้า จัดไปเลย จัดไปเลยนะคะ ส่วนมากพ่อสิเว้าแต่รัฐบาลไทย บ่ฝันเพิ่มบ่พ่อรัฐบาลไทย
ฝันดีอยู่คือเก่า
โอ้ ฝันดีคือเก่าติ
ว่าได้ปลาหลายคักหลายแน่
อ้าว โอ้ย 67 สิไปไหนเสียเนาะพ่อเนาะ
เต็มอยู่ฝายนี่มาหลายเอาไปเอาไป
867 บ่ หือได้ปลา เอาบ่ 367 กับ 867 นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยเด้อ บ่ 367 กับ 867 บ่แน่คือกัน เพราะว่า 15 ออกลาว 16 ออกไทย อย่าลืมเอาเลขไทยพ่อพรหมมาเล่นลาวนำพร้อมนะคะ มันบ่แน่นอนเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันบ่แน่นอน มันบ่แน่นอน เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางใส่ไปนำพร้อม เพื่อว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้พิจารณาควบคู่กันไปเนาะค่ะเนาะ ให้มันได้ครบ 8 นาทีค่ะท่านผู้ชมค่ะ 8 ถึง 10 นาที อ้าว ดูควบคู่กันไปด้วย คลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรม แล้วก็ลาวพัฒนาของเจ๊นางพร้อมเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีทางเลือกกันเนาะค่ะเนาะ มีทางเลือกตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางกับของพ่อพรม ของเจ๊นางให้ 5 กับ 6 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขมันเด่น 5 กับ 6 สูตรไผสูตรมัน ตัวเลขแนวทางจับคู่ให้มี 54 64 74 56 76 75 กันเบิ้ล 55 66 มีแค่นี้ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง มักชอบกะจัด ขัดกะผ่านบ่เป็นหยัง มักชอบกะจัด ขัดกะผ่านบ่เป็นหยัง หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยท่านผู้ชมเอาอัน 7 กับ 1 มาเป็นหลักร้อยก็ได้ แอดว่าหลักร้อยน่าจะ 7 กับ 1 นี่ล่ะ เอาพิจารณาเบิ่ง ตัวเลขแนวทางตอนนี้ ตัวเลขแนวทางตอนนี้ ของพ่อพรมกับของเจ๊นาง ต้องบนล่างแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องมีบนล่าง ต้องมีให้เฮแน่นอน เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย ตัวเลขแนวทางตามนี้นะคะ ลาวพัฒนาเจ๊นาง ลาวพัฒนาพ่อพรมนะคะ ออกคลิปคู่เลยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคดีโชคหมานร่ำรวย ขอกราบขอบพระคุณพ่อพรมที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้นำไปพิจารณา นำไปเสี่ยงซื้อ มีโชคใส่กับวันพุธ แลงวันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง คือมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ